ก็ผมถึงบอกว่าเดี๋ยววันเนี้ยเรามีหลายจุดมาให้ได้ดูกัน
ค่ะ อืม
นะคริสต์มาสแบบนี้ท่านผู้ชมส่งท้ายปีเทศกาลความสุขแบบนี้ อย่านอนเร็ว
อืม
ทำไม
อย่านอนเร็ว
ทำไมคะ
มันเสียโอกาส
เสียโอกาสอะไร
เอ้าที่จะไปถ่ายภาพไปท่องเที่ยวอากาศเย็นๆแบบนี้
ถ่ายตอนเช้าได้ไหม
โอ้
โอ้มัน
โอ้โฮ พี่โอ๋ไม่ตื่นนะ
feel มันไม่ได้
เราไม่ตื่น
ถ่ายตอนพระอาทิตย์ขึ้นอย่างงี้
feel มันไม่ได้ท่านผู้
โอ้ คุณพี่
ไม่ได้
ชม
เราต้องตกดึกดื่มด่ำ
ใช่ไหมคะ
อ
บรรยากาศ
นี่
าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะพามาที่นี่เอา
่
ค่ะ
เปลี่ยนแนวบ้างแต่สวยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อิ่มเอมใจด้วยกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนากรมศิลปากรกรมส่งเสริมวัฒนธรรมโอ้โหหลายกรมเลย
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับกรุงเทพมหานครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านผู้ชมฮะและยังมีกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วเครือข่ายเพียบเลย
อืม อืม
สิบวัดสำคัญท่านผู้ชมฮะเขาจัดกิจกรรมอารามอารามสิบวัดและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
อื้อฮือ
อื้อฮื
แค่ชื่อก็เป็นยังไง
อ
โอ้โฮ
อารามอารามสิบวัด
แปลว่าวัดจะแบบสว่างไสวค่ำคืน อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช
อร่ามไปด้วยแสงไฟและแสงทองอย่างนี้หรือ
่
เออเป็นไปได้นะ
เปล่าแล้วก็แสงแห่งบุญ
เป็นไปได้
เราไปตอนดึกไหว้พระตอนดึกอย่างนี้
เออ อือหือ
โอ้โฮ
ได้ไหม
ได้ก็
เออก็ดีนะ
แล้วเราก็ยังได้บุญ
ใช่
ดี
ก็ดูดูภาพสิภาพเล็กๆเห็นไหมเห็นไหม
ๆ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเจดีย์
มีที่ไหนอะพี่เป้ ต มองไม่เห็นเลยอะ
โอ้
สิบสิบ
มีมีสิบวัดนี่มีเยอะ
วัดเนี่ยที่ไหนบ้างเนี่ย
อ่ะ
มากเลยนะคะ
สคริปต์มาหน่อยสิ
ยังไงมีที่ไหนบ้าง
มีที่ไหนยังไงบ้างอ่ะ
นี่วัด
วัดราชบพิตรวัด
ค่ะ
ค่ะ
ไตรมิตรวัดโพวัดประยูรวงศาวาส
ค่ะ
อ่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสุทัศน์วัดอรุณวัดเบญจมบพิตรวัดราชนัดดารามวัดระฆังนี
ค่ะ
เออ
นอกจากนั้นค่ะ
่
ไม่ใช่แค่วัดอย่างเดียวนะ ยังรวมไปถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
อา
ว้าว
พระนครนะคะ ก็สามารถที่จะไปชมวัดยามค่ำคืนหรือไปที่พิพิธภัณฑ์เนี่ย แล้วก็ถ่ายรูปกับไฟสวยๆ ซึ่งแถวนั้นน่ะ เส้นนั้นน่ะ
ค่ะ
พอตอนกลางคืนส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีไฟ
เออใช่
ประดับประดาไปทั้งเส้นนะ
ครับ
เพราะดิฉันเคยไปตอนเด็กๆ
อืม
น
อุ๊ยตาย
ค่ะคุณ
ะเฮ้ย
แล้ว
นี่
ไปเลยดีกว่าคืนนี้ไปเลย
เออไปไหม
นี่ว่าไปนี่พี่โอ๋เขาไม่เคยตกเทรนด์นะคุณผู้ชม ช็อกโกแลตวิวเขาก็ไปยามค่ำคืนเขาก็ไปถ่ายรูป
เออ เออ
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคืนนี้ได้ไหมไปคืนนี้ได้ไหม
คืนนี้เหรอ เขาเริ่ม เขาเริ่มเมื่อไหร่?
เขาเริ่มหรือยังยังเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่คืนนี้คุณไปคุณก็ไปยืนหน้าวัดนะ
เออเอ
เหงาเหงาหน่
คุณ
า
อย
ถ่ายรูปอยู่กับวัดมืดๆนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยหลวงพ่อกวาดวัดก่อน
อ่าใช่ ไปช่วยหลวงพ่อทำวัดตอนเช้า
ติด ติดไฟเออถ้าไปคืนนี้ไปช่วยหลวงพ่อติดไฟ
คือเราต้องไปเมื่อไหร่นะพี่โอ๋ ยี่สิบสี่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ?
ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็มีไปจนกระทั่งถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้โห
ก็หมายความว่าสามสิบเอ็ด
อา
เราก็เที่ยววัดข้ามปีได้เหมือนกันเอ
เออ เดี๋ยวนี้เขามีสวดมนต์
เออ
เขายังมีสวดมนต์อยู่ไหมพี่
อ ใช่
สวดมนต์เขามีอยู่ไหมยังมีอยู่
มีไหม
มีมีทุก
เนาะ
มี
ปี
ใช่
มีเกือบทุกวัด
อยู่แล้ว
ไหมเออ
แหละค่ะ ค่ะ
เออนี่ท่านผู้
ค่ะ
อืม
ชมแม่
ดีเลย